สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน อยู่กับสาวลาค่ะ อยู่กับช่องสาวน้ำซิงเนาะ ก็สวัสดีนครพนมนะคะ คลิปนี้ อยู่ที่นครพนมค่ะ มื้อนี้ก็พาเถ้าแก่มาเบิ่งรถเกี่ยวค่ะพี่น้องค่ะสิมาซื้อรถเกี่ยวนี่ เป็นจั่งใดเบิ่งซอยกันเบิ่งคือบ่นี่ คูโบต้าแปลงอุ้ม
พ่อเรนะครับพ่อเร
อืม
เกี่ยวเกี่ยวดัน
โอ้มาแต่ตีนมันเนี่ยคือ
อืม
ที่ยาวอาหลัดเลยจะพอแท้
จากว่าบ่ทันนับ
อันเท่าไหร่ตีนมันจะขอ
ผมก็ลืมหรอกนับ
เจ้าซื้อมาเจ้าซื้อมาแต่ไส
พังโคนครับ
พังโคนซื้อมาได้จักปีแล้วครับเกี่ยวจักปีแล้ว
ปีหนึ่งครับ
แต่ว่าแต่ว่าทางในได้เฮ็ดหลายทางใน
เฮ็ดหยังบ่ต้องมาเฮ็ด
สี่ บ้าลาวตู้นวด
โอ้เขาถอดมาแต่ปุ่นเลยครับ
บ่มันสอดเบิดแล้วนะ
เอาไป เนี่ย
ก็เอาไปจอดให้จักรภพการช่าง
เอาถ่ายคลิปอยู่นะ
เอามาบ่เมื่อเกี่ยวหน้าปีมันเป็นเข่าเบาเนาะเพราะหน้าปี
อืมทางนี้พ้นดีเนาะ
มันเขา มันมันเข่ามันขอบนะมันเลยบ่อันนั้นที่เรียกอันนั้นลงหน้าปังก็ได้แล้วแบบนี้
อืม
เขาไว้หน่อย
บ้านเจ้าเกี่ยวอะไรจังหวัดอยู่นี่
ถ้าเขานะปีมันก็มีเริ่มแต่ห้าร้อย
เอาจากไรดีเฮาปีนี้
ถ้าหน้าปัง
บ่บ่บ่ดีเลย
สามารถหาสิบสี่ร้อย
แต่น้องพรเขายังว่าเอาพันไรอยู่
ขึ้นอยู่กับพวก
น้องยังนี่
หึ
น้องยังนี่
อันนี้จักฮะมอเตอร์เท่าใดสี่สิบ
มอเตอร์นี่ผมได้มาได้เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนมานะจังอยู่กับสายได้ไล่เปลี่ยนเบิดครับ
อืมสายใหม่
อืม
สายอีหยังผสมมอเตอร์พวกนั้น
สายน้อย
สายมันหน่อย
สายหน่อย
แต่ว่าเห็นสายก็อุ่นใจอยู่แต่ว่าสายกลับมันได้เห็นอยู่คือเอาสายอันนั้นมา
โอ้มันเป็นสายเดียนซื่อพวกลวงแต่มันกลับมันก็กลับนี่มันกลับกันเอง
แต่บ่ค่อยผุปานใดดอก
หึ
เพราะว่ามันเบิดหม้องผุแล้วนะ <laughs> ข้างในฝานี่เบิ่งคือจะเบิ่งบ่ได้
เจ้าสิไปเอาหยัง
คุยกับเพื่อนว่าอยากได้รุ่นรุ่นตันกล้วยนี่ละ
ตอน
เป็นยังไงอาจารย์
มันห่างๆเลย ให้มันซื้อห่างว่าจะให้มันซื้อมันจะได้สอบเราจะได้ถ่ายคลิปมัน ดีพี่น้อง บ่ต้องให้มันดีดอกมันดีมันได้ซ่อม
โอ้
แต่ว่าปากนี่ลมธรรมดาเลยครับ
จีน
อยู่
เป็นไดเป็นไดจริงวะ
มันได้ยินก็
คนถือเงินเนาะ
เสียเงินได้ซ่อมนำบ่ งามบ่
อืม
เกี่ยวของมีบ่ติดข้อที่หยังบ่ ธรรมดา
โอ้คือว่าว่าจะอยู่ที่ตัวกันนะครับเนาะ
ฮะ
โอ้ยอยู่ใส่หรอก
มันเป็นจั่งใด
มันก็บ่เหลือแล้วครับจนผมสิพลาดไปแล้วว่าซั่น เปลี่ยนหลายอยู่
ซ่อมอีกแสนหนึ่งเก้อ
ฮะ
จะเกี่ยวแท้
มาพี่พี่จ่ายเงินให้เพิ่นเลยไปบ่ต้องคิดยังไง
มามาอีก
มึงกะ
ไปพิจารณา
เขามึงหน้าอันนั้นแปลงอันสี่สิบไร่มึงกะเกี่ยวจักสี่มื้อก็ได้
เรื่องลงครับ
มึงก็เกี่ยวไปหยอกเมียมึงไปเกี่ยวไปนำกันถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ
ฮะ ลองหยัง มักบ่ ไม่ใจ
โอ้ย ถามคนข่อยสิฮู้เจ้าคนซื้อเจ้าก็เบิ่งเอา
กูถามกันจ่ายเงินเหรอเนาะก็ให้ยืมเงิน
<laughs> สิมึงสิเป็นศิษย์หลังคู่หลังคู่ลุงเหลาติ
โอ้เอาไปขาลูกเรานี่ตายเลยนี่
หนึ่งต่อห้า โอ้ยบ่เขาร่วมทีมกันเขาก็ได้สามแล้ว
สามขั้น
เขาสามต่อห้า
สามสามเราเหลือสามกัน
แล้วขายแล้วอีกขั้นหนึ่งตัดสากเลยเนาะ
เงื่อขั้นเก่าอยู่ของสูสีกันนะ กวกหนา
เจ้าเดี๋ยวมาโม่ยังมัน
โม่บ่ได้โม่ครับ มีแต่ได้ไล่เปลี่ยนสายมั้งครับเออเจอตัวแพงอยู่ได้ใส่อยู่
เอาบ่ต้องเว้าก็ได้เดี๋ยวถ่ายไปเลย
มึงมาใส่อ่อย
เพราะว่า ฮะ
ว่าแปลงใส่อ่อยวะเถอะ
แม่ครับเพราะว่าตอนแรกมันมีตัวเดียว
ปล่อยอยู่
ตัว
นี่เด้อ
ผมว่ามันถ้าเจ้าเฮ็ดมันมันมามัน
เกือมึงเห็นอันนั้นโค ลาวอันนั้น ลาววางท่ออุ้มไหมเก้อ
ตัวหลังสินะครับ
ข้างหลัง
ใส่พัดลม
ปล่อยไปดี
ที่ผมใส่ แล้วก็ต่อใส่กับตัวนั่นนี่
เออเฮ็ดนี่อันนี้เราไปเอาเฮ็ดตรงนี้งั้น ก็ต้องเปลี่ยนกระจก บ่ชนะรูดดอกสายพาน
อืมฝีมือเฉียบไหม สุดยอดอีหลี
รูดดู ตัวดันตัวนี้
รถจักปีแล้วเนาะ
อืม เพราะมันรูดดู ต้องต้อง
ปั๊มอยู่นี่ตัวนี้ ปั๊มปั๊มแฝดตัวนี้ โอ้ย
เครื่องมัน ไม่รูดดู
เพราะว่าผมว่าผมใส่แล้วมันไม่เกี่ยว
รูดเกือบเกือบคือด้วย แต่ว่าถ้าได้ได้รูดเลยเอาได้รู้ก็มัน ร้อนมันต้องเอา
แต่ว่าตะกี้มันเป็นจังซี่มันคืออัน คือเปียก ที่จริงแบบนี้น่าจะดีกว่าเดะ
ว่าในหูราคาว่าไปจับรถไฟ
ไม่เว้ากันร้อนๆโลด ไปว่าเราบ่ได้ห้องแห้งปานนั้นดอก
เออมันเปลี่ยน
จะปล่อยไปเท่าใดแท้นี่หมองพ่อสิเอาได้นี่
ผมก็บอกว่าว่าคุยกันไว้ไว้สองสี่
สองสี่ สองสี่อยู่แต่ว่าบอกเขายังไง เอาไปเติมน้ำมันเกียวอย่างเดียวว่าซั่นไม่สิท่าแล้วเอาไปเกี่ยวเลย ถ้าเจ้าได้พอซื้อได้อยู่เหยียบปากเขาเลย นี่ ถ้ามาสองทีแล้วการันตีเลยเอาไปเติมน้ำมันเกียวจะบ่ต้องสอบ แต่ว่าเป็นไปได้อยู่ ขอโทษนะคือเขา
ตอนผมเกี่ยวผมก็เกี่ยวแล้วก็ขึ้นมานี่
เอามันคือเอาแต่ว่าเจ้าก็มีรถ
แม่นอยู่แต่ว่าคันแต่ว่าคันเอาไปแล่นแบบคือรถใหญ่นี่ผมว่ามันมันมันบ่แม่นตรงกันคือตรง
มันบ่แม่นเอาแต่เกี่ยวมันก็
บ่บ่บ่เว้าเลย
เขาซื้อมันได้เก็บหลาย
อืมเออแม่นถ้าถ้าเรื่องรถเก็บอ่า
นั่นเพราะมันหล่นๆนี่ แต่ว่าคนการันตีมัน เอ้าตำนี้ผู้ใดสิบ่ซื้อได้นะเราที่ตัวเองกล้าซื้อ สภาพนี้บ่มีหมุกตีเลยครับเพิ่นว่า เอาไปเติมน้ำมันเกี่ยวอย่างเดียวว่าซั่นอุ้ย ไปกันตันต้นมาสี่ห้าร้อยโลแล้ว
คลิปนี้เอาส่ำนี้ครับขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆครับสำบายดี
เอาลองเนี่ยมึงเจ้าตอนไปเท่าไหร่
สปอร์ตจะเป็นตอนราคาค่ะ เสียดม จะเป็นจั่งใดบ่ฮู้เลยนี่
เพิ่นบอกอยู่ของที่
ผสมราคาเลย
ที่เหลือแต่ว่าเพิ่นว่ามันเกี่ยว บ่ต้องไปเฮ็ดหยังครับเจ้าไปเติมน้ำมันเกี่ยวอย่างเดียวสภาพบ่มีหม้องติเพิ่นว่า
รถมันต้องได้ไปเก็บหลายหม้องนะ อืม มาตั้งไกล
บ่ตัวดอกเบิ่งโค้งที่ล้วนเนาะโค้ง เล่าอยู่ล้วน ถามว่าเปลี่ยนยกชุดนะ
เขา เจ้าไปเฮ็ดรถ
อ่ะ เจรจาตกลงกันก่อน เอฟ ซี สิเอาจั่งใดกันกะ เดี๋ยวมาแจ้งอีกทีหนึ่งค่ะ กดไลค์กดแชร์ได้ด้วยจ้า สวัสดีนครพนมจ้า